คำว่านพเก้าเนี่ยหมายความว่าไงครับ
นพเก้าก็เหมือนเป็นอัญมณีเก้าชนิด
ส่งออกไปกี่ประเทศครับ
ส่งออกไปแล้วกว่า หกสิบ ประเทศ สมุนไพรของเราก็เหมือนกันค่ะ เราอยากให้เขามีคุณค่า ชานพเก้าช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดบำรุงหัวใจ ถ้าเลือดดีไปเลี้ยงส่วนต่างๆดี การทำงานก็จะกระปรี้กระเป๋า ตั้งเป้าไว้ว่าที่ ห้าแสน กล่องค่ะ
ขายไปแล้วทั้งหมดกี่กล่องครับ
อันนี้ขายไปแล้วเกือบ แปดแสน กล่องค่ะ
เกือบแปดแสนกล่องนะครับ เราเดินทางมาที่จังหวัดโคราชครับ มาเพื่อพบกับเศรษฐีโคราชท่านหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่ารวยเพราะโรคครับ เธอรอดชีวิตออกมาได้ครับ แล้วก็คิดค้นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถช่วยเหลือตัวเธอและผู้คนได้หลายแสนหลายล้านคนนะครับ ปัจจุบันนะฮะ เธอมีตัวแทนมากกว่าพันคน ขายไปแล้วกว่า สองล้านกล่อง ไปพบกับคุณครูพี่พรกันครับ ครูพี่พรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำธุรกิจมาทั้งหมดกี่ปีครับ
ทำธุรกิจมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเลยประมาณ ยี่สิบ กว่าปีกับ สามสิบ ปี
สามสิบ ปี และไม่ทราบว่าธุรกิจใหม่ล่าสุดที่สามารถที่จะช่วยเหลือคนได้ที่เกี่ยวกับสมุนไพร
ใช่ ค่ะ
ที่มีชื่อว่า
ชานพเก้าค่ะ
ชานพเก้าทำทั้งหมดกี่ปีครับ
อ่าทำมาแล้ว ห้า ปีค่ะ
ทำมาแล้ว ห้าปีครับ
ใช่
ต้องเรียนถามครับคำว่านพเก้าเนี่ยหมายความว่าไงครับ
นพเก้าก็เหมือนเป็นอัญมณีเก้าชนิด
ครับ
สมุนไพรของเราก็เหมือนกันค่ะ เราอยากให้เขามีคุณค่าเหมือนอัญมณีเก้าชนิดอะค่ะ
สมุนไพรเก้าชนิดอยู่ในสินค้าของนพเก้าหมดเลย
ใช่ค่ะ
ห้า ปีที่ผ่านมาขายไปแล้วทั้งหมดกี่กล่องครับ
ห้า ปีที่ผ่านมาขายไปแล้วกว่า สอง ล้านกล่องค่ะ
โหปีนี้ฮะสองห้าหกห้านพเก้าจะทำยอดขายกี่กล่องครับ
ตั้งเป้าไว้ว่าที่ ห้าแสน กล่องค่ะ
ต้องถามครับขายกันเป็นล้านกล่องเนี่ยขายยังไงครับ
เราขายผ่านตัวแทนค่ะ มีระบบตัวแทน
ครับ
แล้วก็มีการส่งออก ขายให้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันมีตัวแทนทั้งหมดกี่คนครับ
หลายพันคนค่ะ
หลายพันคนและที่บอกว่านอกจากคนไทยได้สัมผัสสมุนไพรไทยแล้วส่งออกไปกี่ประเทศครับ
ส่งออกให้กับตัวแทนแล้วก็ลูกค้าไปแล้วกว่า หกสิบ ประเทศค่ะ
หมายความว่ามีหกสิบประเทศทั่วโลก
ค่ะ
ได้ลองกินสมุนไพรไทยของเราเขาเป็นไงครับเวลาเขาทานมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไงทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า feedback มาก็ทานแล้วสุขภาพแข็งแรงขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือทานแล้วกลับมาซื้อซ้ำค่ะนี่สำคัญที่สุด
ทานแล้ว ครับปีนี้นะฮะชาสมุนไพรทางเลือกของเราจะขายกี่กล่อง
เราตั้งเป้าไว้ที่ ห้าแสน กล่องค่ะ
ห้าแสนกล่องทำไมมั่นใจขนาดนั้นครับ
ค่ะ มั่นใจค่ะคุณก้อง เพราะว่าเราดูจากสถิตินะคะ คนไทยที่เป็นโรคมะเร็งเป็นหลักล้านคน เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจหรือว่าเป็นโรคหัวใจก็เป็นหลักล้านคนเช่นเดียวกันนะคะ
ครับนี่คือสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจของครูพี่พรคือไม่ใช่ต้องการที่จะขายของแต่ต้องการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แพทย์ทางเลือกในโลกนี้กำลังมีเรื่องเติบโตขึ้นมากมายเพราะว่าคำว่าสมุนไพรไทยนี่แหละที่คือบอกว่ากำลังเติบโตไปทั่วโลกเดี๋ยวขอดูได้ไหมครับว่าสิ่งที่ช่วยเหลือคนไปแล้วเป็นแสนเป็นล้านคนเนี่ยเป็นยังไงขอดูนะครับ
ค่ะ โอ้ยินดีเลยค่ะ
ครูพี่พรครับคำว่าชาสมุนไพรเนี่ยอันนี้มันคืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรอะค่ะจริงๆสมัยก่อนจะเป็นแบบต้ม
ครับ
คุณก้องอาจจะเคยได้ได้ได้ยินมานะคะที่คนสมัยก่อนนะคะเขายังไม่ได้มีวิวัฒนาการเขาก็ต้มเพื่อดูแลสุขภาพเพื่อรักษาโรคเพราะว่าสรรพคุณเขาเยอะ
ครับ
ค่ะแต่มาปัจจุบัน จะมาให้เสียเวลากับการต้มหรือว่าเหมือนสมัยก่อนก็ไม่ได้แล้ว
ครับ
ยุคนี้ต้องเป็นยุคที่แบบเร่งรีบใช่ไหมคะ
ครับ
เราจึงนำสมุนไพรอะค่ะทั้งเก้าชนิด
อืม
เอามาใส่รวมกันในซองชาเพื่อให้ทานง่ายขึ้นสะดวกและรวดเร็ว
ครับ มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างครับ
จริงๆก็ตั้งต้นเลยก็จะมีกระเจี๊ยบ
อืม
นะคะกระเจี๊ยบซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน
ครับ
ค่ะมีคำฝอยมีหญ้าหวาน
ครับ
หญ้าหวานนี่ก็แทนน้ำตาลแล้วจริงๆแล้วสรรพคุณของหญ้าหวานก็ช่วยในเรื่องของเบาหวานด้วยนะคะ
ครับ
หวานแต่ช่วยเรื่องเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ
ครูพี่พรครับชาสมุนไพรนพเก้านี้กล่องละกี่บาทครับ
สามร้อยบาทค่ะ
กล่องละสามร้อยบาทมีทั้งหมดกี่ซองครับ
สิบห้าซองชาค่ะ
สิบห้าซองชาหนึ่งซองชาชงได้
สองครั้ง
สองครั้งอ๋อก็เดือนละประมาณสองกล่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ขายดีไหม
ขายดีมากค่ะ
ครับนี่คือแค่ชาสมุนไพรนพเก้านะร้านนี้ครับอันนี้ทราบมาว่าขายดีเหมือนกันขายไปแล้วทั้งหมดกี่กล่องครับ
อันนี้ขายไปแล้วเกือบแปดแสนกล่องค่ะ
เกือบแปดแสนกล่องนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนพเก้า
ค่ะ สามร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะ
สามร้อยบาทครับมีทั้งหมดกี่เม็ดครับ
ใช่ค่ะ มียี่สิบเม็ดค่ะ
ยี่สิบเม็ดทานยังไงครับ
อันนี้ก็คือทานก่อนอาหารก็ได้นะคะเช้าก็ได้เย็นก็ได้
เดือนหนึ่งสามกล่อง
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้สามอันนี้สองต่อเดือนอันนี้แหละครับอันนี้ผมอยากได้อันนี้นี่
ค่ะ ค่ะอันนี้ยาสีฟันค่ะ
ครับ ครับอันนี้กี่บาทครับ
สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทใช้ได้นานขนาดไหนครับ
อันนี้ก็ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะเพราะว่าใช้ไม่เยอะใช้แค่เท่าเม็ดถั่วเขียว
หนึ่งถึงสามเดือนอันนี้
ใช่ค่ะ
สบู่
ค่ะ
ที่คนรัก
ยุงเกลียด
แต่ยุงเกลียดฮะกี่บาทครับ
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะใช้นานถึงสามเดือนเลยค่ะคุณก้องอันนี้
ครับเหมือนทุกอันมีกลุ่มเป้าหมายชัดมากเลยนะครับทุกอย่างนี่อย่างอันนี้เหมาะสำหรับใครนะครับผู้ป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ
ค่ะ ผู้ป่วยที่เหมาะกับสมุนไพรอะนะคะก็จะมีกลุ่มมะเร็งความดันเบาหวานไขมันกลุ่มคนที่นอนไม่หลับหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็กลุ่มที่ประจำเดือนมาไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะหรือกลุ่มที่เกี่ยวกับต้องการดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ ครูพี่พรครับอันนี้พอจะนึกภาพออกว่าเวลาที่ที่วันนั้นเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนั้นคือนั่นแหละค่ะเป็นจุด ดิ่งเลยค่ะเพราะว่าเราต้องสรุปผลประกอบการทั้งหมด สรุปว่าเราอะค่ะแทนที่จะมีกำไรเรากลับขาดทุนสามสิบล้าน คือณเวลาที่เราป่วยอะค่ะคำว่าติดลบสามสิบล้านเนี่ย มันคือที่สุดในชีวิตแล้วอะค่ะเพราะในขณะที่ป่วยอะค่ะ เรานึกไม่ออกเลยว่าคนป่วยจะทำอะไรได้ที่จะหาเงินมาใช้หนี้สามสิบล้านแต่ถ้ามองในมุมมองของนักธุรกิจ ในขณะที่ยังไม่ป่วยหนี้สามสิบล้านเป็นเรื่องที่เล็กมากๆค่ะกับคนทำธุรกิจเยอะขนาดนี้ มันก็เลยต่างกันนะคะ มุมมองหรือว่าความเป็นจริงมันต่างกัน ในวันที่เราป่วยอะค่ะ แล้วไม่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไง สามสิบ ล้านคือที่สุดในชีวิตเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้เลยค่ะว่าเราต้องดูแลตัวเองก่อนอันดับแรก เมื่อดูแลตัวเองได้ดีค่ะ เราจะดูแลการเงินธุรกิจการงานของเรายังไงก็ได้ แต่ณวันนี้ค่ะ อยากให้เราอะค่ะมาดูแลในเรื่องของสุขภาพเราก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ